สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องอาทิตย์ Channel เนาะกับพ่อค้าปาท่องโก๋ วันนี้มาทอดซาลาเปาครับ ทอดซาลาเปากันไม่ได้ทอดซาลาเปาให้ดูนานแล้วนะครับ นี่ครับวิธีการจับแป้งฝอยนะครับนี่นะครับ
หน้า หน้าหนาวแล้วแป้งไม่ค่อยยืดเหมือนหน้าร้อน
<laughs>
หน้าร้อนนี่ต้อง
นะครับ
จับปล่อยเร็วๆ ไม่งั้นมันจะยืดไม่ค่อยคมนะคะ
จะได้มา ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ทอดให้กันดูนานแล้วซาลาเปาทอดเมื่อไหร่ก็ทอดแต่ปาท่องโก๋ปาท่องโก๋ครับ ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง
โชว์ skill การพลิกปุ๊บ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  จะได้พองฟูสวยงาม
ครับ ซาลาเปาเราจะทอดไม่นานเท่าไหร่นะครับเพราะว่าใช้ไฟ ใช้ไฟกลางขึ้นเนาะ ใช้ไฟค่อนข้างค่อนข้างแรงหน่อย ครับ
พอพอเหลืองก็จะเริ่มพลิกแล้วเนาะ
ไม่เหมือนไม่ ใช่ไม่เหมือนปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋นี่ <coughs> ใช้ไฟอ่อนๆปลาจะได้กรอบๆ
ดูจากคลิปก็ได้ค่ะ มันจะไม่นานเท่าไหร่ มันจะมีนาทีบอกอยู่ ส่วนปาท่องโก๋เวลาทอดเมื่อไหร่ใช้เวลากินนานมาก ขั้นต่ำก็ห้านาทีขึ้น แต่ซาลาเปาไม่เหมือนกันนะคะ
เหลืองสวยแล้วเห็นไหมครับ
แป๊บเดียวแค่เวลานาทีกว่าๆก็พลิกแล้ว เอ ก่อนพลิกนะคะ ใช้เวลาประมาณเกือบนาทีกว่าเกือบเกือบสองนาที เพราะว่า กว่ามันจะฟูเนาะ พอมันฟูเสร็จแล้วก็ กว่ามันจะเหลือง
ให้เรา
พอมันเหลืองเสร็จแล้วก็เราก็พลิก
ให้เราพลิกดูอย่างนี้นะครับ พลิกดูให้ทั่วๆกันครับ ดู
พอมันเหลืองแล้วเราพลิกเสร็จแล้วก็สักพักหนึ่งพออีกฝั่งเหลือง เราก็ขึ้นเลยนะคะ
อีกฝั่งหนึ่งได้ที่ก็ขึ้นได้เลยนะครับ
นี่นะคะ สังเกตดูจะแค่สองนาทีกว่าๆนะคะ ซาลาเปาจะใช้เวลาไม่นาน แต่เวลาตอนเราสับแป้งอะค่ะ จะใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อย
เราตัดแล้วก็ต้องมาถูอีกเนาะมันก็เลย
ขั้นตอนมันจะเยอะกว่า
นาน ปาท่องโก๋นะครับ
ปาท่องโก๋ ซาลาเปาจะทอดไม่นาน
แต่
ปาท่องโก๋อาจจะทอดนาน ถ้าทอดเสร็จเราก็จะผ่อนแก๊สให้เบา
มาดูการ นะครับ
นี่นะคะ
วันนี้ก็ <laughs> มาทอดทอดซาลาเปาให้ดูกันเฉยๆนะครับเนาะ ก็ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับพ่อค้ากับแม่ค้าก็เริ่มจะเงาเงาละท่านผู้ชมเงียบไปเนาะครับผม
เอาละ ใช่ค่ะ
พ่อค้าก็เงียบไปเหมือนกันครับไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปเนาะเพราะว่ายุ่งเรายุ่งอะไรนะแม่ค้า ช่วงตั้งแต่กินเจมาเนาะ
ใช่ ตั้งแต่กินเจมันยุ่งๆอะไรหลายๆอย่าง นี่ก็มีเรื่องให้เครียดอีกละ
วันนี้ก็ <laughs> เรื่องเครียดไม่ต้องพูดละนะครับให้พ่อค้ากับแม่ค้าเครียดกันไปเองก็พอนะครับ
<chuckles>
ก็วันนี้ก็มาทอดให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ